เด็กๆที่ไม่ชอบรับประทานผัก การที่เราจะทำให้เด็กคุ้นเคยกับรสชาติเหล่านั้นมากขึ้น บางทีเวลาที่เราทำอาหารจานใหม่ๆเนี่ยนะครับ เราก็ต้องใส่สิ่งที่เขาคุ้นเคยกับรสชาติลงไปด้วย แล้วก็แอบใส่สิ่งใหม่ๆ ที่เราอยากจะให้เขารับประทานลงไปนะครับนอกจากนั้นก็คือว่าเทคนิคในการปรุงก็เกี่ยวเหมือนกัน เช่นการทำซุปนะครับ ปั่นทุกอย่างให้เล็กให้เด็กมองไม่เห็นอย่างเงี้ยนะครับ เด็กเขาก็จะไม่ต่อต้านนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะทำซุปซึ่งมีส่วนประกอบของผักทั้งหมดที่กองอยู่ตรงข้างหน้านี้ และที่สำคัญรสชาติอร่อยเหลือเกินครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องปอกเปลือกก่อน บางอย่างที่ปอกก็ต้องปอกเปลือก แล้วเราจะหั่นทุกอย่างเป็นชิ้นเล็กๆหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผักทุกอย่างของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราสามารถโรยเกลือลงไปได้เลยฮะ บนผักของเราเนี่ยครับ เล็กน้อยครับ คลุกๆเคล้าๆนะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะฮะ นอกจากเมนูซุปข้นผักรวมของเราเนี่ยจะได้ประโยชน์จากผักนานาชนิดที่กองอยู่ตรงข้างหน้าผมแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะเพิ่มคุณค่าเข้าไปด้วยน้ำมันรำข้าวครับ เพราะต้องบอกว่าน้ำมันรำข้าวขวดนี้เนี่ยนะครับเขามีสารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติอยู่มากมายครับ ไม่ว่าที่จะมาจาก oryzanol phytosterol หรือวิตามิน อี นะครับ ใช้น้ำมันรำข้าว สาม ช้อนโต๊ะครับ เวลาที่ผมทำอาหารนะฮะ ผมจะชอบให้ไฟร้อนไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลดไฟได้นะครับ ใส่ผักลงไปเลยครับ อ่าแล้วล่ะครับ ผักพวกที่สุกยากๆก่อนเนี่ยเราผัดลงไปก่อนแล้วใช่ไหมครับ เราก็ตามด้วยที่สุกไม่ยากนะฮะ ทั้งดอกกระหล่ำแล้วก็บรอกโคลีลงไปนะครับ ผัดต่อครับ อ่าแล้วล่ะครับ เราใส่น้ำต้มลงไปเลย อ่ะในสูตรนี้เราใช้ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผักใบเขียวลงไปด้วยนะครับ ซึ่งผักใบเขียวเนี่ยนะฮะ อันที่ผมจะใส่เนี่ยเป็นผักโขมนะครับ เอ่อ ต้องบอกว่าเขาใช้เวลาน้อยมากในการสุกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับ เมื่อของทุกอย่างสุกดีแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ปิดไฟครับผม หลังจากนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะปั่นให้ทุกอย่างเนียนเท่ากันครับ อ่ะ มา แล้วเราก็เอามาปั่นให้เข้ากันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีที่ปั่นแบบคนจะใช้เป็นเครื่องปั่นน้ำก็ได้นะฮะ อ่ะ ถึงเวลาชิมแล้วครับ เป็นไงครับ
เกลือพริกไทยนิดนึงครับ
โอ้โหโอเคเกลือพริกไทยนิดหนึ่งเราปรุงตอนนี้ได้เลยนะครับ
อาพลครับ
ครับ
ถ้าสมมติเย็นแล้วเรายังจะปรุงต่อได้อีกไหมครับ หรือว่าต้องไปรอตั้งไฟใหม่ครับ
ถ้าเผื่อมันเย็นเราก็ไปตั้งไฟได้แต่ตอนนี้ครับมันยังร้อนอยู่เลยนะครับซุปเราไม่ต้องทานจนแบบว่าเดือดพล่านนะครับอุ่นๆก็ได้อร่อยแล้วนะครับอ้าวแล้วล่ะนะครับคนให้เข้ากันครับ และวันนี้นะครับเพื่อความพิเศษเอาใจเด็กๆนะครับเตรียมขนมปังมาด้วยนะครับเราจะเสิร์ฟเป็นแบบว่ามีขนมปังเราก็สามารถทานเป็นอาหารจานหลักได้นะครับ